ด้วยตัวเอง ฝีมือคุณภาพเลยนะคะเนี่ยก็ขากลับค่ะ ก็จะมีสัมภาระติดตัวมาด้วย ก็จะเป็น อดอกหญ้า แล้ว เจ้านกที่อาศัยอยู่ก็ จะบินไปตอนเช้า ไปกลับก็สักประมาณสอง ดูแล้วน่าอยู่ค่ะ เจ้านกที่อาศัยอยู่ก็ จะบินไปตอนเช้า ไปกลับก็สักประมาณสองรอบด้วย ใบตอง ใบกล้วย ที่พักด้านนอกก็จะเป็น รกรุงรังหน่อยนะคะ ฝีมือ นี่ค่ะเป็นช่างแบบ ไอ้นี่มากชอบทำ ฝีมือ นี่ค่ะเป็นช่างแบบ ไอ้นี่มากชอบทำก็ ต้นหญ้า เพื่อจะเอามาทำบ้านให้สวยงามจะมี เด็กๆอยู่ข้างในนะคะ เด็กๆก็จะ มีร้องบ้าง เป็นบาง นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมธรรมชาติที่บ้านอีกค่ะเยอะค่ะเยอะแยะมากมาย ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ชาติมากเลยช่าง ถักทอ ด้วยตัวเอง ตัวเล็กๆค่ะแต่ทำรังได้ใหญ่มาก การเดินทางสะดวกค่ะ เราใช้ การเดินทางโดยอากาศอย่างเดียวนะคะ ไปทางอากาศค่ะ แล้ว ฝีมือ นี่ค่ะเป็นช่างแบบ ไอ้นี่มากชอบทำบนพื้นที่กล้วย สักสี่ห้าหวีเนี่ยค่ะ คนจะไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะกล้วย เพราะลูกน้องกว่าก็ ต้นหญ้า เพื่อจะเอามาทำบ้านให้สวยงามจะโต กล้วยก็แตกแล้วค่ะ แต่ก็ให้น้องอยู่เนาะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์สร้างบ้านขึ้นมา แต่ว่าด้านในกว้างโอ่โถงสามารถพักได้หลายตัวค่ะ นี่ค่ะ การถักทองามค่ะ นี่ค่ะ ข้างนอกก็จะมีเสียงรายล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ เสียงนก เสียงกา เป็นบ้านพักที่ เอ่อ น่าอยู่นะคะ ดูแล้วจะน่าอยู่ เดี๋ยวจะพามาชมธรรมชาติที่บ้านอีกค่ะ เยอะค่ะ เยอะแยะมากมาย ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่เหนือระดับน้ำทะเล ประมาณ สองสาม เมตรค่ะ <laughs> กาชาติมากเลยช่าง ถักทอด้วยตัวเอง ตัวเล็กๆค่ะ แต่ทำรังได้ใหญ่มาก สามรอบค่ะ ที่เห็น บินไปบินมาอยู่นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่น รอบด้วยใบตอง ใบกล้วย ที่พักด้านนอกก็จะเป็นรกรุงรังหน่อยนะคะ ก็ต้นหญ้า เพื่อจะเอามาทำบ้านให้สวยงามก็ต้นหญ้า เพื่อจะเอามาทำบ้านให้สวยงาม เดี๋ยวจะพามาชมธรรมชาติที่บ้านอีกค่ะ เยอะค่ะ เยอะแยะมากมาย ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าด้านในกว้างโอ่โถง สามารถพักได้หลายตัวค่ะ นี่ค่ะ การถักทอก็ต้นหญ้า เพื่อจะเอามาทำบ้านให้สวยงาม สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านพักตากอากาศของน้องนก การเดินทางสะดวกค่ะ เราใช้การเดินทางโดยอากาศอย่างเดียวนะคะ ไปทางอากาศค่ะ เราจะโต กล้วยก็แตกแล้วค่ะ แต่ก็ให้น้องอยู่เนาะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์สร้างบ้านขึ้นมา เสียงกา เป็นบ้านพักที่ เอ่อ น่าอยู่นะคะ ดูแล้วจะน่าอยู่ อยู่เหนือระดับน้ำทะเล ประมาณ สองสาม เมตรค่ะ <laughs> กาจะมีเด็กๆอยู่ข้างในนะคะ เด็กๆก็จะมีร้องบ้าง เป็นบาง ฝีมือ นี่ค่ะ เป็นช่างแบบ ไอ้นี่มาก ชอบทำเสียงกา เป็นบ้านพักที่ เอ่อ น่าอยู่นะคะ ดูแล้วจะน่าอยู่ ด้วยตัวเอง ฝีมือคุณภาพเลยนะคะเนี่ย ดูแล้วน่าอยู่ค่ะ ก็จะโต กล้วยก็แตกแล้วค่ะ แต่ก็ให้น้องอยู่เนาะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์สร้างบ้านขึ้นมา ด้วยตัวเอง ฝีมือคุณภาพเลยนะคะเนี่ยสามรอบค่ะที่เห็น บินไปบินมาอยู่นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่น จะโต กล้วยก็แตกแล้วค่ะ แต่ก็ให้น้องอยู่เนาะ เพราะว่าเขาอุตส่าห์สร้างบ้านขึ้นมา เดี๋ยวจะพามาชมธรรมชาติที่บ้านอีกค่ะ เยอะค่ะเยอะแยะมากมาย ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ดูแล้วน่าอยู่ค่ะ ก็ขากลับค่ะ ก็จะมีสัมภาระติดตัวมาด้วย ก็จะเป็น อดอกหญ้า แล้วด้วยตัวเอง ฝีมือคุณภาพเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าด้านในกว้างโอโถงสามารถพักได้หลายตัวค่ะ นี่ค่ะ การถักทออามค่ะ นี่ค่ะ ข้างนอกก็จะมีเสียงรายล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ เสียงนก ดูแล้วน่าอยู่ค่ะ ก็อยู่เหนือระดับน้ำทะเล ประมาณ สองสาม เมตรค่ะ <laughs> ข้างนอกก็จะเป็นแบบว่า เซอร์เซอร์หน่อยนะคะ ส่วน สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านพักตากอากาศ ของน้องนก ธรรมชาติมากเลยช่าง ถักทอ ด้วยตัวเอง ตัวเล็กๆค่ะแต่ทำรังได้ใหญ่มาก งามค่ะ นี่ค่ะ ข้างนอกก็จะมีเสียงรายล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ เสียงนก นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บนพื้นที่กล้วย สักสี่ห้าหวีเนี่ยค่ะ คนจะไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะกล้วย เพราะลูกน้องกว่าสามรอบค่ะที่เห็น บินไปบินมาอยู่นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่น แต่ว่าด้านในกว้างโอโถงสามารถพักได้หลายตัวค่ะ นี่ค่ะ การถักทอ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านพักตากอากาศ ของน้องนก เดี๋ยวจะพามาชมธรรมชาติที่บ้านอีกค่ะ เยอะค่ะเยอะแยะมากมาย ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ดูแล้วน่าอยู่ค่ะ ธรรมชาติมากเลยช่าง ถักทอ ด้วยตัวเอง ตัวเล็กๆค่ะแต่ทำรังได้ใหญ่มาก ด้วยตัวเอง ฝีมือคุณภาพเลยนะคะเนี่ยด้วยตัวเอง ฝีมือคุณภาพเลยนะคะเนี่ย เสียงกา เป็นบ้านพักที่ เอ่อ น่าอยู่นะคะดูแล้วจะน่าอยู่ ดูแล้วน่าอยู่ค่ะ สามรอบค่ะที่เห็น บินไป